난 너의 boyfriend 너만의 boyfriend. 내가 널 지켜줄게 널 항상 아껴줄게.
สวัสดีจ้าก็มาพบกับ ดิฉันคนเดิมนะคะ ก็วันนี้ก็มากับเกม Left4dead2 เช่นเคยค่ะยามดึก จะมา โชว์ความติงตองเช่นเดิม เพราะยิงทีไรก็ไม่เคยโดนผีเลยนะคะ เดี๋ยวรอเข้าเกมแป๊บนึง มาอุ้ยอุ้ยทำไมหนูอยู่อย่างนี้ไม่
Need some help.
หนูมาทุกทีก็ตายทุกทีเลย เ พื่อนจ๋า
Could use some help over here.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เพื่อนช่วยด้วย ไม่มีเพื่อนคนไหนมาช่วยหนูเลย
Help!
เพื่อนจ๋า help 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 me please ทุก คน
Could use some help over here.
ทุกคน อย่าใจร้ายกับฉัน โอ้ยิงยิงยิงอะไรของผีวะเนี่ย
Get your ass over here and help me.
เพื่อนขอร้องล่ะ มาช่วยหนูที อย่าตีหนู ช่วยหนูที ช่วยหนูที
I'm going to get you on your feet. But we need to get you fixed up or you are not gonna make it.
ขอบใจแม่ สาวน้อย
Thanks.
ขอบคุณจ้า
Reloading.
โอ้ยฮิวแป๊บ โอ้ย ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นหนูฮิวตัวเองแป๊บ ฮิวตัวเองทันไหม ไม่มันมาแล้วอะฮิวตัวเองไม่ทันแล้วอะปล่อยหนูอย่า ตายเลย ตายเลยวันนี้ครับ ถ้าตาย <laughs> ตายแล้วก็ พอแค่นี้แหละ ตายแล้วก็พอแค่นี้